สวัสดีจ้าเพื่อนๆ แม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาต่อดอก ลายฉี่สี่แฉก นะคะ ลายเดือนเดือน ลายดวงเดือน ดวงเสี้ยวดวงเต็มนะคะ <laughs> ลายเต็มเดือนลายเต็มดวงแล้วก็ ดวงเสี้ยวนะคะไม่รู้จะตั้งชื่อก็ยังไงนะคะพอดี ลูกค้าส่ง ส่งภาพมาให้แม่ออน ถักให้นะคะ แม่ออนก็เลยต้องต้องต้องแกะงานนะคะแกะงาน กับภาพที่เขาส่งมา ทีนี้ก็เลยไม่รู้จะตั้งชื่อยังไงก็น่าจะตั้งชื่อว่าดวง <laughs> เดือนเต็มเต็มดวงกับคลื่นเสี้ยวเนาะ เป็นลายสี่แฉกสี่มุมนะคะสี่มุม สี่มุม ทีนี้ แม่ออนก็จะใช้ไหม ของสหศิลป์นะคะ สหศิลป์เส้นเดี่ยวนะคะเส้นเดี่ยว เป็นสีฟ้าฟ้าครามนะคะฟ้าอ่อนๆ ฟ้าน้ำทะเลก็ว่าไปนะคะ ทีนี้ก็ เราก็มาเริ่มถักกันเลยนะคะ แม่ออนก็จะมา ถักให้เพื่อนๆดูว่าลายนี้ ถักยังไงนะคะถักง่ายหรือถักยากนะคะจริงๆแล้วมันมันไม่ยากเลยนะคะในลายนี้ แต่ต้องขอให้มือมือเรามันมันเสมอกันหน่อยนึงเพราะมันเป็น เป็นเขาเรียกว่าทิ้งน้ำหนักลงช่วงกลางนะคะทิ้งน้ำหนักลงช่วงกลาง ถ้าเรามือเราหลวมหรือว่า อ่า แน่นจนเกินไปแล้วมัน มันจะไม่เสมอกันนะคะที่แม่ออนดูตามลายตรงนี้เอาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แม่ออนจะใช้เข็มที่เบอร์หกนะคะเข็มเบอร์หก ไหมไหมสหศิลป์เส้นเดี่ยวก็เทียบเท่าเบอร์เบอร์สิบหกของ อ่าของไหมวีนัสนะคะ สิบหกหน่อยๆประมาณนี้แหละค่ะ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆทำโซ่ขึ้นที่หกโซ่นะคะ รู้สึกว่าของ อ่าแบบเดิมจะจะอยู่ประมาณที่เป็นไหมเส้นยี่สิบนะคะยี่สิบ สิบแปด ยี่สิบประมาณนี้ แม่ออนจะใช้เส้นเล็ก เราก็เลยต้องทำโซ่ให้มัน ให้มันได้ที่หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำเป็นวงกลมนะคะ ทำเป็นวงกลมแล้วหลังจากนั้นเราก็โซ่ขึ้นสามนะคะ ให้เพื่อนๆทำหลักนะคะ ลงไปในช่องวงกลมนี้ ผมแม่ออนจะขยายงานนะคะ ขยายงาน ให้เพื่อนๆลงในช่องวงกลมนี้ที่ ยี่สิบหลักนะคะ ยี่สิบหลัก อ้าว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แม่ออนได้สี่แล้วนะคะ เพราะว่าไอโซ่สามเราก็นับเป็นหนึ่ง สี่แล้วให้ให้เพื่อนๆเก็บเก็บส้นได้มาด้วยนะคะ สี่แล้วก็ห้านะคะ ให้เพื่อนๆทำไปถึงยี่สิบนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด